ศาสตร์พระราชาทุกศาสตร์ของพระองค์ท่านหมายถึงของรัชกาลที่เก้า ท่านทรงทำทุกๆศาสตร์ทุกๆทฤษฎีเพื่อพระสงฆ์นิกรของท่านทั้งประเทศ ให้มีความเป็นอยู่กินดีอยู่ดีมีอาชีพมีรายได้ เพราะฉะนั้นศาสตร์พระราชาจึงครอบคลุมหลายด้านแต่เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร เพราะฉะนั้นศาสตร์พระราชาทางด้านการเกษตรจึงมีวิธีการหลายอย่างเช่นทฤษฎีใหม่ปลูกไม้สามอย่างเพื่อประโยชน์สี่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนที่จะใช้พื้นที่น้อยๆแต่ใช้ความรู้ทำให้สามารถผลิตพืชและผลิตสัตว์ที่จะเลี้ยงประชาชนเลี้ยงตัวเองได้ถ้าแข็งแกร่งมากขึ้นก็จะเลี้ยงครอบครัวได้ใหญ่ขึ้นและชุมชนเพราะฉะนั้นศาสตร์พระราชาที่เราพูดถึงและหมายถึงคือศาสตร์พระราชาที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำคือชีวิตน้ำคือทุกอย่างของสังคมน้ำคือความมั่นคงของชาติก็ว่าได้ถ้าเราปราศจากน้ำคนจะทำมาหากินเป็นพ่อค้าคหบดีอุตสาหกรรมก็จะทำไม่ได้แล้วถ้าเราไม่บริหารจัดการน้ำให้ดีน้ำก็จะทำลายบ้านเรือนเรือกสวนไร่นาของเรา ถนนหนทางลงสู่แม่น้ำลำคลองไปทุกๆปี แล้วเราก็จะยากจนเพราะเราไม่มีน้ำอุตสาหกรรมก็จะขาดน้ำแล้วอีกไม่นานถ้าเราไม่สร้างคนที่บริหารจัดการน้ำได้หรือชลกร เราก็จะถึงเหตุการณ์ที่จะต้องฆ่ากันตายเพราะแย่งน้ำเพราะทุกคนต้องการน้ำทั้งนั้น เพราะฉะนั้นชลกรก็จะเป็นหนทางที่จะสร้างความมั่นคงให้กับประเทศสร้างความเจริญก้าวหน้าความอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองประเทศไทยค่ะ